สวัสดีค่ะ วันนี้เอรีจะพามาหา หัว ต้น เขาเรียกว่าอะไร มันมือเสือ มันมือเสือ นี่ใบใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกมันมือเสือนะ นี่เอรีเอามาปลูกไว้5หัว ขึ้นกี่หัวเนี่ย 1 2 3 4 4หัวเหรอ จำไม่ได้ นี่ เนี่ยค่ะ ไปเอามาจากในสวนนะคะ หัวเท่านิ้วโป้งมือเอง แล้วก็เอามาหมกไว้ใน กระสอบ เนี่ยขึ้นเยอะเลย ลักษณะต้นของเขาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีใบเหมือนใบพลู แล้วหัวจะ เขาจะลงดิน หัวเขาจะใหญ่เท่า เป็นกระสอบเลยอะตอนนั้นตอนเด็กๆเห็นแม่เขาปลูกอะค่ะ แล้วก็เอา ข้างในมันจะเป็นเหมือนเผือกเลย นะ อันนี้เขาเถาเขาจะเลื้อยขึ้นไป ปลูกไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาหัวมันมือเสือกันในสวนนะคะ เอาเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่เราก็เข้ามาในสวนแล้วนะ ต้องสังเกตดีๆนะ เพราะว่า ใบ เนี่ยใบจะเป็นแบบนี้ขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นแล้ว หัวเขาก็เด็นมา เดี๋ยวเราลองขุดดูก่อน อันนี้ใช่ แต่ละเดี๋ยวเราจะไปหาที่เขาที่ปลูกให้เขานะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้เป็นเถามาจากกอ กาบมะพร้าวนี่ เอาไว้อย่างนี้ก่อน ไม่เอา เพราะต้องรื้อกาบมะพร้าว นี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่ก่อน นี่เจอแล้วนี่อีกอันนึง เนี่ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยต้นเขา เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ นี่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  นี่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 อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ แต่ถ้าเขาขึ้นเองอ่ะ เขาจะไม่ค่อย มีหัวเพราะดินมันแข็ง ต้องปลูกใหม่ ถึงจะดี นี่ แล้วก็นี่ นี่หัวเขานี่ นี่ค่ะ เนี่ยแหละใช่ ไม่ใช่เห็ดนะ เดี๋ยวจะแงะให้ดูนะ ว่าเขาจะออกสีออกม่วงๆเปลือกเขาจะออกสีม่วงๆข้างในเขาจะเป็นเหมือนเผือกเนี่ยค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวเอาไปหมกดินไว้ขึ้น อย่างเงี้ย ให้ดู อันนี้ต้องขุด เนี่ยอันนี้ก็ใช่นะคะแต่อันนี้มันค้างปีแล้วมันจะเป็นเหมือนน้ำหนามแล้วอ่ะ เนี่ยไม่เคยเห็นจนเป็นหนามเลยค่ะ เนี่ย นี่หัวเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองขุดตรงนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นแบบหัวเง่าใหญ่มาหรือเปล่าเนาะนี่เพราะว่ามันค้างปีอย่างนี้น่าจะเง่าใหญ่ละ รากมันมาถึงนี่เลยละ ถ้าเง่าใหญ่นี่ก็คือกินได้ ถ้าเขากอเก่าเขาไม่โทรมไปก่อนนะ เดี๋ยวลอง เนี่ยเง่ามา ได้ ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยเอาไปทำพันธุ์ได้เป็นหัวเล็กๆแล้วก็ ทิ้งเราไปข้างในก่อน แรงไปหน่อย ได้มา ใช้ทุกแรงแล้ว ที่ขุดยากเขาเจอ ตอต้นว่าเนาะมันก็เลยขุดยาก ได้สักที ลงไปแค่หน่อยเดียว <laughs> ลงไปแค่หน่อยเดียวแน่นแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ที่เดิมเลยนะคะเดี๋ยวตัด เนาะตัดแค่นี้เนาะ เดี๋ยวตัดแค่นี้ เดี๋ยวถ้าตัดหัวเง่า ไปนะ รากเลิกไม่เอาออกบ้างเหรอ เดี๋ยว เอามีดมา มีดไม่คม กบดินไว้ที่เก่านะ ปลูกไว้ เหมือนเดิม ปีหน้าเราก็ได้กินเหมือนเดิม ว่าจะมาหาพันธุ์ต้นมันมือเสือนะกลับได้มันมือเสือไปกินเอง ไม่ได้กินมาเป็น10 ปีแล้วเพราะว่าไม่ได้เข้าสวน นี่ ยังหลงเหลือไว้ให้กินเนาะอันนี้ ไม่มีการสูญพันธุ์เลยเนาะเพราะว่าเถาเขา จะออก เนี่ยตามข้อตามอะไรเขาอะเนี่ยจะออกเป็นหัวหัวมานะคะเดี๋ยวนี่อีกนี่ใช่เลยค่ะ นี่ต้นนี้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  แต่เราควร ปลูกให้เขาใหม่ถึงจะดี เนี่ยเงาเขา ถ้าไม่ปลูกเขาดินมันแข็งค่ะมันไม่ค่อยมีหัวให้ นี่ตรงนี้เยอะแยะเลย เถามันนะคะนี่เอ้ยไม่ใช่เถานี่ลูกมัน เนี่ยค่ะนี่ใช่ นี่ เพราะว่าเขาจะออกมาตามข้อแล้วเขาก็จะปลดนี่ไง เงาเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปปลูก โอ้ยทำไมเป็นนิ่มๆ นี่หน่อย เนี่ย ถ้าฝนลงเขาก็จะขึ้น นี่น่าจะลูกเขาอยู่ตรงนี้ ขออภัยมือดำเพราะขุดนั่นเมื่อกี้นี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ เนี่ยคราวที่แล้วก็มาหาแถวนี้ค่ะที่เอาไปปลูกไว้ในกระสอบนี่เถาเขา นี่ตรงนี้ก็ใช่โอ้ต้นนี้เพิ่งขึ้น นี่ใช่หมดเลยเนี่ยใช่หมดเลย นี่เจออีกแล้ว นี่ใช่เลยอันนี้ลูกใหญ่ด้วยนี่นี่แหละ นี่ นี่กำลังจะออก เนี่ยค่ะกำลังจะออกแบบเนี้ย อันนี้เป็นมันโบราณเนาะเราก็ไม่อยากให้สูญพันธุ์เดี๋ยวเราจะ ขยายพันธุ์ไว้นะคะ เผื่อท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะคะ เพื่อจะอนุรักษ์เพื่อจะได้อนุรักษ์ไว้จะได้ไม่สูญพันธุ์ไปนะคะนี่ เนื้อข้างในเขาจะคล้ายๆเผือกเลยนะคะ แล้วเราก็มาทำแกงบวช นะคะ หรือเนี่ยต้มกะทิแบบนี้เลย ทำเป็นของหวาน นะคะ ทานก็อร่อยนะคะ นี่ทำให้ดูเลย วันนี้วันพระเราก็ ตักไปทำบุญใส่ปิ่นโตไปนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ